บักม่วงเนาะ นี่เด้ หน่วยนี่เด้ จุ่มนี่ นี่ นี่ อันนี้ยัง นี่ เห็นบ่ หล่นแฮง หล่นง่ายอยู่ ต้นนี้คือสิบ่แซ่บดอก คือบ่ค่อยมีคนเอาเลยนี่ เนาะ
อันนี้ฮอยคนตอยนี่ เห็นบ่
แม่น ต้นนี้มันบ่แซ่บดอก คนบ่ค่อยนิยมกินเลยนี่ เห็นบ่ มันยังคือเก่าอยู่ ต้นทางพี้แหละ ต้นทางพี้กับทางพี้ มันน่าจะสุกบ่แซ่บพี่น้อง เนาะ ต้นนี้อะไคแน่นี่ ที่เฮากินลองเบิ่งแล้ว แต่ว่ามันหักกัน นั่นมันหัวเหลืองอยู่ไงนั่น ใช่ไหม เออ มันก็พร้อมแล้วแหละ มันก็สุกเต็ม มันแก่เต็มที่แล้วไง มันก็พร้อมสิหล่นแล้วเด้ เอาโลด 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 แต่ว่ามัน
อย่างเดียวคือมดแค่นั้นแหละ
มันบ่ได้หน่วยอันสุกดอก เพราะว่ามันหล่นถิ่มเน่าเบิด มันบ่ได้หล่น บักม่วงสิบ่หล่นตลอด คือบักม่วงกะล่อนเด้ เนาะ ว่าบ่
มันบ่หล่น
เออ นั่นสองหน่วยนั่น
มีแต่หน่วยน้อย
มันบ่ได้หล่นอัน คือม่วงกะล่อนที่แบบว่าหล่นแบบปุกปักปุกปัก เอาเก็บไปโลด เพื่อแบบ พอมันสุก เอ้ย มันอันแก่จัดแล้วล่ะ เออ เฮาต้องไปซื้อแก๊สมาบ่ม โอ้ย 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 มันบ่ได้ซื้อ ก็ซื้อตลาดนั่นล่ะ ซื้อตลาดนั่นล่ะมั้ง แต่ว่าลองถามมันอีเมลก่อนละหามี เอาใส่ละ มันค้างติ ทั่วหล่น วะ แนวใด นี่เห็นบ่ เหิมอยู่ เหิม กินเหิมก็แซ่บนะ นั่นแหละ เนาะ ถ้าหน่วยต้นนี้มันแบบ อันนี้กูโมไง
มันแตก
เออ มันดูแบบ ที่เบิ่งเห็นบ่ เนี่ย ความแบบ ความหน่วยมัน เนาะ มันดูสุกแซ่บแหม ไปเฮาเอาหน่วยอันนี้ล่ะไปก่อนโลด เพราะว่ามันบ่มีอันหน่วยนี่ หน่วยอันสุกคาต้นแล้วล่ะ มันมีสุกคาต้นแล้ว ขึ้นบ่ได้เด้พี่น้อง มันอัน มันแดงหลาย มันแดงหลายแฮงอีหลีต้นนี้ เอามันแตกติหน่วยต้นนี้หน่วยนี่ เอ้า นี่หน่วยแตกหน่วยหนึ่งอยู่นะ แม่นบ่
แม่น ก็เดี๋ยวลูกมันแตก
แนวใด แนวใดพี่น้อง แนวใด พุ้น สิขึ้นก็บ่ได้ มดก็หลายหลาย มดแดงหลายแฮง มันเฝ้าบักม่วงเนาะ พี้ พุ้น พี้ พี้หน่วยหนึ่งพี้ หน่วยข้างเทิงๆ สูงๆ พี้ นี่ นี่ นั่น หน่วยหนึ่ง เหิมแล้วพี่น้อง เหิมแล้ว อยู่เนาะ เหิม โอ้ นี่เห็นบ่ มดแดงขาเต็มขาข่อยแล้วอยู่นี่ เต็มขาอาญะเลย ฮะ
มดแดงส้มเพราะว่าใครอยู่ด้วย มดแดงอัน
มดแดงส้มเป็นจังใด
มดแดงนี่ล่ะ ไปละ
ใส่ล่ะ ไปใส่
อยู่ไหน
เอ้า หน่วยนี้ หน่วยมันหันดีอยู่เด้ เออ หน่วยนั่นล่ะ มันเหิมแล้ว มันเหิมแล้วแหม โอ้ย หน่วยนี้ใหญ่ๆ นี่ หน่วยนี้บักใหญ่เลยนี่
เอาหน่วยใหญ่ๆ เนาะ มันคุ้ม
มันก็บ่ได้ใหญ่ทุกหน่วยไง มันก็มีหน่วยใหญ่หน่วยน้อยผสม นี่ หน่วยนี้ใหญ่ เห็นบ่ ใหญ่บ่นั่น ก็มีใหญ่มีน้อย ผสมปนเปไปเนาะ นี่ นี่
ไปไหนก็มาอยู่ยุ่งเลย
เออ ยุงก็หลาย ยุงก็หลาย หน่วยนี้แหมคือใหญ่แท้ อันนี้ใหญ่นี่ โอ้ย หัวจมปักขี้ดินเลยนี่ นี่ นี่ยายจุ่มหน่วยนี่กำลัง พี้ พี้หน่วยหนึ่ง โอ้ย ฮ้อนเอา ฝนตกแล้วก็ฮ้อนเอาเนาะ โอ้ เงือดอยู่ เอ้า แนวใด เอาแต่ต้นนี้ละกัน เพราะว่ามันสิแซ่บกว่าต้นพุ้นแหมพี่น้อง นี่ นี่หนึ่ง พี้ ทางพี้ก็มี มันก็เหลือหลายอยู่เด้ พี้ เหลือหน่วยหลายอยู่พี่น้องเอ้ย เหลือหลายอยู่ครับ เหลือหลายอยู่ เฮาก็ได้มาอีกหน่วยหนึ่ง เก็บก่อน เดี๋ยวบ่ฮู้หม่อง มันสิหายหม่อง หน่วยหนึ่งผุดตกไปในป่าหนามพุ่นแหม เนาะ นี่เนาะครับพี่ หัวเหลืองหมดแล้วล่ะ เริ่มหมดแล้ว มันถึงเวลามันแล้วเนาะ ได้บ่ทางนั้น พุ่น ทางพุ่นก็มีแต่หน่วยใหญ่เด้ล่ะ โอ้ย มดแดงหลายแฮงพี่น้อง มันหลายโพดแม่มด เอายังไง เอายังไงล่ะ คือมีแต่เคลียร์แท้ โอ้ย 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 แล้วก็โอ้ย โอ้ย โอ้ย ตกใส่หัวเจ้าของซะ มันก็เหลืองหมดแล้วแหละนี่ เออ แล้วต้นเนี่ยมันคือต้นไหนเนี่ย เนี่ย ซุมเนี่ย ฮะ ซุมเนี่ยมันคือต้นใด
เด้อ ต้นหน่วยใหญ่ ต้นสองหน่วยนั่นแม่นอยู่
เออ
ต้นนี้ล่ะ
นี่ว่านี่ ต้นใหญ่ มาเริ่มเทิมเลย แต่ว่าต้นเนี้ยมันคืออันไหน <laughs> เนี่ยหน่วยนี่คือเป็นเหลืองๆ ฝนก็ตกใหม่พี่น้องเอ้ย ฝนมีแต่ โอ้ย มีแต่หนามนำง่าไม้ต้นไม้เนาะ โอ้ย
โอ้ย เสือ
น้ำแตกกระเด็นเลย อ่ะ เริ่มแล้วเด้ หัวเหลืองหางเหลืองแล้วนะ
มันเริ่มขึ้น แต่มันขึ้นต้นได้นี่
ขึ้นได้อยู่ แต่ว่ามดนี่แหล้ว
ถ้าสมมุติว่าขึ้นต้นได้นะ
โอ้ย มด ใส่ไม้อีกกระต้อยที่ล่ะ อันนี้ไม้อยู่นั่นน่ะ ต้อยซอยกันเปล่าเลย เอาแล้ว เอาแล้ว เบิ่งในเคลียร์กับพองเคลียร์ได้เคลียร์มายุ่งมาหน่วยอยู่พี่ โอ้ เคลียร์ หนามอยู่เทิงง่าไม้นะพี่น้องเบิ่ง จุ่ม เอ้ย ติดขี้ตม ฝนมันตกเนาะ ฝนมันตก ฝนมันตก นี่เห็นบ่ หางเหลืองห้อยๆ ล่ะ เต็มตาแล้วพี่น้อง เต็มตาแล้ว เต็มตาแล้ว โอ้ ตก <laughs> ตกใส่หัวเจ้าของซะละ
เต็มเลย
พุ้นแหม หน่วยพุ้นแหม เหลืองใหญ่พร้อม เฮ้ย นี่หน่วยนี่เป็นตา นี่ หน่วยนี่ หน่วยนี่คือเป็นตาเหลืองๆ เอา นี่ หน่วยนี่ คือจั่งแสงมันสาดเข้าซื่อๆ คือจั่งใด มันเป็นทรง นี่ ว่าแม่นเหลืองล่ะนี่ เอ้า แม่นหน่วยนี่บ่ คือน้อยหน่อยแท้ ว่าหั่นคือทรงบ่ได้น้อยปานใด นี่พี่น้องเห็นบ่นี่ สุกแล้วนี่ ยายจุ๋มสุก หน่วยนี่สุก ถ้าบักม่วง ไปเฮ็ดบักม่วงอัน ข้าวเหนียวบักม่วงมันต้องแบบสุกฉ่ำเนาะ มันถึงจะแบบแซ่บ มันถึงจะแซ่บนัวไหม มันเคี่ยก็หลายเนาะ เห็นบ่ เคี่ยพันอุ่มๆ อยู่ <laughs> หับได้พอดี พอ กะต่าเฮาเต็มแล้ว ให้จุ๋ม ไป แต่ว่ามันก็เหลือเยอะอยู่ ที่เฮาเน้นต้นนี้เนาะพี่น้อง มันนั่นอาจสิแบบ มีความหวานละมุนกว่ากันแหมต้นนี้ เอานี่ กินดิบก็ได้เด้ หน่วยนี้บ่แซ่บ ต้นนี้บ่แซ่บเนาะ นี่ได้อีกรอบหนึ่งแล้วเนาะครับ จั่งใดก็ฝากรับชมติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ